และวิธีแก้ไข หลายคนตั้งคำถามพี่ปลาพี่ปลาเป็นไรไม่รู้เท้าอ่ะเป็นตะคริวขึ้นมาแล้วเจ็บปวดมากเลย จะแก้ไขอย่างไร หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้แน่นอน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และถ้าใครสนใจ YouTube เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย ตะคริวที่เท้า ตะคริวที่เท้าจะแก้ไขอย่างไร และทำไมถึงเป็นกัน มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ตะคริวที่เท้า เป็นอาการทางสุขภาพที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศทุกวัยเลย และสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ ชนิดที่ไม่เลือกทั้งเวลาและสถานที่ ทั้งที่ตอนตื่นนอนและขณะที่กำลังนอน หรือแม้แต่ตอนที่อยู่ในห้องน้ำก็ตาม อ้าว และตะคริวที่เท้าเกิดจากอะไร และจะรับมือกันอย่างไรล่ะ สาเหตุของตะคริวที่เท้าพี่ปลาอยากจะมาบอกและทุกคนจะได้รู้กัน มีดังนี้ สาเหตุของตะคริวที่เท้า อาการตะคริวที่เท้าเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เราอาจจะเป็นตะคริวได้จากปัจจัยดังใดหนึ่งดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งภาวะขาดน้ำอุ้ยขาดน้ำเกี่ยวกับตะคริวที่เท้าได้หรือเกี่ยวแน่นอนมาฟังเหตุผลเลย หากในแต่ละวันเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ ร่างกายของเราก็จะมีอาการขาดน้ำ ส่งผลให้ขาดเกลือแร่ และแน่นอน เกลือแร่ของเลือด โพแทสเซียม โซเดียม และแมกนีเซียมในร่างกายจะไม่สมดุล โดยเฉพาะในกล้ามเนื้อ และหากกล้ามเนื้อเกิดความไม่สมดุล จะทำให้กล้ามเนื้อที่นิ้วเท้าและฝ่าเท้า เกิดอาการหดตัวจนเกิดอาการตะคริวที่เท้าได้ สอง ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย โอ้โห น่ากลัว ใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายต้องฟัง การไม่ออกกำลังกาย นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราไม่ค่อยแข็งแรง พี่ปลาบอกเลยว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดรุนแรงและก็เรื้อรังแล้ว ยังสามารถส่งผลให้เกิดอาการตะคริวที่เท้าได้อีกด้วย เพราะการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง กล้ามเนื้อและระบบประสาทเกิดความสมดุล ทำให้กล้ามเนื้อไม่หดตัวและที่สำคัญลดโอกาสในการเป็นตะคริว สาม โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยหลายคนสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตะคริวได้ แน่นอนเลย ในแต่ละวันเราใช้เท้าในการเดิน ไปยังที่ต่างๆหลายร้อยพันก้าว การเลือกรองเท้าที่มีรูปแบบการดีไซน์ที่เหมาะสม จะช่วยในการกระจายน้ำหนักตัวได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมเช่นคับไปหลวมไปจะส่งผลให้เป็นตะคริวได้ ข้อที่สี่ อาการทางสุขภาพ โอ้ย อาการทางสุขภาพมีผล ที่ทำให้เกิดตะคริวอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอน ผู้ป่วยที่มีอาการทางสุขภาพบางประเภท อาจจะมีผลทำให้เกิดอาการตะคริวที่เท้าได้ โอ้โห โรคอะไรเหรอคะ พี่ปลายหนูอยากจะรู้จังได้เลย ผู้ป่วยโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคพาร์กินสันหรือโรคเบาหวาน เพราะอาการทางสุขภาพดังกล่าวจะทำให้ระบบประสาทมีการเปลี่ยนแปลง อาจเกิดการกระตุกและทำให้เป็นตะคริวได้ ข้อที่ห้า อายุ พี่ปลาบอกเลยอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นตะคริวมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น ระบบประสาทและกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆลดประสิทธิภาพในการทำงานลง ปริมาณน้ำในกล้ามเนื้อก็น้อยลง จะทำให้กล้ามเนื้อที่บริเวณเท้าและนิ้วเท้าเกิดการเกร็งตัว จนเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นตะคริวในที่สุด ข้อที่หก การตั้งครรภ์ โอ้โห การตั้งครรภ์หลายคนบอกเลยว่าทำให้เกิดปัญหาตะคริวมาก เรามาฟังกันเลย แน่นอน สำหรับปัญหานี้พบได้ในเฉพาะเพศหญิง แต่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญก็ยังไม่มีการค้นพบถึงว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยทำไมคนท้องถึงต้องมีอาการตะคริวที่เท้า แต่จากการสันนิษฐานอาจจะคิดว่าน้ำหนักที่ทารกโตขึ้นเรื่อยๆ ภาวะขาดน้ำ ภาวะขาดสาร เช่นโพแทสเซียมหรือแมกนีเซียม โอ้โห แล้วเราจะหยุดอาการอย่างนี้อย่างไรล่ะพี่ปลา เพราะพี่ปลาบอกเลย ใครที่มีอาการเป็นตะคริวย่อมจะเจ็บแล้วก็เดินลำบาก แล้วอย่างนี้เราจะหยุดอาการเหล่านี้หรือลดอาการเหล่านี้ได้อย่างไร พี่ปลามีคำตอบ แต่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ใครที่เริ่มเป็นอาการตะคริวที่เท้าต้องหาสาเหตุและที่สำคัญมากๆคือ ถ้าเกิดเนี่ยในเฉพาะในผู้สูงอายุต้องระวังการหกล้ม เมื่อมีอาการตะคริวต้องบอกลูกหลานที่ไปด้วยและก็พัก เพื่อให้ได้บรรเทาอาการต่างๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย แน่นอน การที่เราจะหยุดตะคริวที่เท้าหรือที่ขาสามารถที่จะป้องกันได้ง่ายๆ เพียงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การใช้ชีวิตบางประการก็จะช่วยลดโอกาสในการเป็นตะคริว ซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำตามได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้คือ ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำมากๆ เห็นไหมคะน้ำไม่มีประโยชน์มากมาย การที่เราดื่มน้ำมากๆก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น ดื่มน้ำมากๆ การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ช่วยลดโอกาสในการเกิดภาวะขาดน้ำ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มีอาการตะคริวที่เท้า สอง สวมใส่รองเท้าที่เหมาะกับเท้าของเรา อย่าใส่รองเท้าที่คับแน่นจนเกินไปหรือหลวมจนเกินไป ย่อมไม่เกิดผลดีต่อร่างกายของเราแน่นอน ข้อที่สอง การสวมใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับเท้า เลือกใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้าเลือกให้พอดี ไม่คับและไม่หลวมจนเกินไป เพื่อที่รองเท้าจะได้กระจายน้ำหนักตัวไป อย่างเหมาะสมและก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ข้อที่สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายแน่นอนว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงและยังช่วยลดอาการตะคริวที่เท้าได้อีกด้วย การหมั่นออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างๆทั้งแขนและขา เพื่อให้ทั้งระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทเกิดความสมดุลมากขึ้น ข้อที่สี่เราต้องกินอาหารให้หลากหลายข้อนี้สำคัญมากๆ แน่นอน การขาดสารอาหารบางประเภทก่อให้เกิดตะคริวได้ ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบทั้งผักผลไม้และเนื้อสัตว์ ข้อห้ายืดหยุ่นร่างกายอยู่เสมอ หากมีอาการตะคริวที่เท้าในตอนกลางคืนก่อนนอน ควรมีการยืดเส้นสายเล็กน้อย เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวและสามารถผ่อนคลายได้ดีขณะที่นอนหลับ โอ้โห พี่ปลาอยากจะเล่าเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะในคนท้องเวลาเป็นตะคริวจริงเนี่ยแบบตะคริวที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทุกข์ทรมานมาก เพราะไหนจะภาวะที่ตั้งครรภ์และมีอาการที่เรียกว่าเจ็บปวดจากตะคริวที่เท้าแล้วโอกาสลื่นหกล้มย่อมมีสูง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ตั้งครรภ์หรือในผู้สูงอายุหรือในวัยต่างๆที่มีอาการตะคริวที่เท้าจะต้องตรวจสุขภาพ และที่สำคัญต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย แน่นอน เมื่อไหร่ที่เราควรจะไปพบแพทย์ โรคภัยไข้เจ็บบางประเภท มีส่วนที่ทำให้เราเป็นตะคริวที่เท้าได้ อ่า พี่ปลาพูดอีกครั้งนะคะ เช่นโรคพาร์กินสัน โรคปอดประสาทเสื่อมแข็ง หรือโรคเบาหวาน เราควรไปพบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำ หากมีอาการตะคริวที่เท้าและสงสัยว่าอาจมาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ ถ้าเรามีอาการตะคริวที่เท้าบ่อยเกินไป รวมถึงมีอาการบวมแดงที่เท้าหลังจากเป็นตะคริว เราควรจะไปพบแพทย์ทันทีเพื่อที่จะหาสาเหตุ และที่สำคัญเพื่อที่จะดูแลร่างกายของเราได้อย่างเหมาะสม พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ การตรวจสุขภาพประจำปีนี้ช่วยเราได้ แต่ถ้าเรามีอาการที่เกิดขึ้นมาเราต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะหาสาเหตุและก็การดูแลที่ถูกต้อง แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวัน เรามาดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปลา ลุยพันเอ็กค่ะ